โดยทางด้านอินโดนีเซียนะครับ จบเกมการแข่งขันกับเกาหลีใต้เสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง เมื่อคืนนี้ และเป็นอินโดนีเซียเองนะครับ เป็น ผู้ที่สังหารจุดโทษ ชนะเกาหลีใต้ไป สิบเอ็ด ประตูต่อ สิบ คุณผู้ชม เป็นการยิงจุดโทษที่ยาวนานมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันรวมถึงคอมเมนต์ของชาวอาเซียนด้วย ศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบก่อนรองชนะเลิศ คืนวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเกาหลีใต้ ยู ยี่สิบสาม พบกับทางด้านอินโดนีเซีย ผลปรากฏอินโดนีเซียเป็นฝ่ายเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ โดยในช่วงของนาทีที่ เจ็ด นะคุณผู้ชม ทางด้านเกาหลีใต้เนี่ยเกือบจะได้ประตูแล้วจริงๆอ่ะยิงเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่า มีการเช็คล้ำหน้านะคุณผู้ชม ซึ่งจอ วี เอ อาร์ เนี่ยนะครับบอกว่าล้ำหน้า ถ้าว่าไม่มีเทคโนโลยีมาตรวจสอบเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้า เพราะว่ามันดูยากมากๆทำให้เกาหลีใต้ไม่ได้ประตูนี้นะครับ ถูกเช็คล้ำหน้าจากทางด้าน วี เอ อาร์ นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ทีนี้นะครับในช่วงของประตูแรกของอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในช่วงของนาที ที่ สิบห้า ครับ นาทีที่ สิบห้า ทางด้านลาฟาเอลซูอิกนะครับทำให้อินโดนีเซียเนี่ย ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในช่วงหลังจากนั้นนาทีที่ สี่สิบห้า บวกทดเวลา หนึ่ง นาที ทางด้านเกาหลีใต้ตีเสมออินโดนีเซียเป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และในช่วงจังหวะนั้นอีก สอง นาทีถัดมานะครับ นาทีที่ สี่สิบห้า บวก สาม นาทีเนี่ย อินโดนีเซียก็มาได้ประตูอีกนะครับทำให้ ขึ้นนำเกาหลีใต้เป็น สอง ประตูต่อ หนึ่ง จากคนเดิมครับก็คือลาฟาเอลนั่นเอง จบครึ่งแรกนะครับอินโดนีเซียนำเกาหลีใต้ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และหลังจากนั้นนาทีที่ หกสิบแปด ทางด้านอียองจุน ซึ่งเป็นตัวสำรองเปลี่ยนลงมา ทำฟาวล์นะครับทำให้กรรมการเนี่ยให้ใบแดงก็ไล่ออกไปครับ เหลือผู้เล่น สิบ คนสำหรับเกาหลีใต้ และในช่วงถัดมาคือช่วงนาทีที่ แปดสิบสี่ เบกจงบุมขว้างบอลเร็วหน้ากรอบประตูถึงฮงซังยุนนะครับแล้วก็เลี้ยงรอเพื่อน แล้วก็เปิดบอลไหลไปทางด้านจองซังบินซัดเข้าไปเรียบร้อยครับทำให้เกาหลีใต้เนี่ยตีเสมอทางด้านอินโดนีเซีย สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งจบเกม เก้าสิบ นาที ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะกันได้ก็คือเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง ต้องต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาที หลังจากต่อเวลาพิเศษแล้วทั้งอินโดนีเซียทั้งเกาหลีใต้ก็พยายามทำประตูแต่ว่าก็ทำอะไรกันไม่ได้คุณผู้ชมก็จบไปนะบวกกับ สามสิบ นาทีเวลาพิเศษแล้วก็ เก้าสิบ นาทีเวลาแข่งปกติเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีไม่สามารถทำอะไรกันได้เลย สุดท้ายแล้วต้องดวลจุดโทษกันคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะ สำหรับการดวลจุดโทษโอ้โห ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบดวลจุดโทษแบบ ยาวนานมาก เพราะว่าดวลกันไปนะครับ ชนะกันเนี่ยถึง สิบเอ็ดต่อสิบ ประตูคุณผู้ชม โดยทางด้านอินโดนีเซียเป็นฝ่ายที่ยิงจุดโทษได้แม่นกว่า แล้วก็ผู้รักษาประตูค่อนข้างที่จะมือกาวมากกว่านะ คาดเดาทิศทางได้ดีกว่านะครับ ทางผู้เล่นของเกาหลีใต้เนี่ยยิง ก็ถือว่าแม่นแต่ว่าแม่นน้อยกว่า ผู้รักษาประตูก็พุ่งรับบอลแบบ ผิดคาด สักนิดนึง ก็ทำให้ทางด้านอินโดนีเซียเอาชนะทางด้านเกาหลีใต้ไปในการดวลจุดโทษก็คือ สิบเอ็ด ประตูต่อ สิบ นั่นเอง สรุปแล้วนะครับ อินโดนีเซียก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ เป็นประวัติศาสตร์การแข่งขันฟุตบอลรุ่น ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทีนี้ กฎกติกาของทางด้าน การเข้าร่วมการแข่งขัน ฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม นะฮะในการแข่งขัน โอลิมปิกที่ปารีสเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเขาตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าทวีปเอเชียเนี่ยจะเอา สามจุดห้า ทีม สำหรับอินโดนีเซียมีโอกาสอยู่สองอย่างก็คือในช่วงของรอบรองชนะเลิศ อินโดนีเซียนะฮะ ก็จะพิสูจน์แล้วนะครับว่าจะสามารถคว้าตั๋วได้ไหม ถ้าเกิดว่าเอาชนะได้ในรอบรองเนี่ยเขาก็จะได้ตั๋วไปปารีสทันทีนะครับในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในการชิงแชมป์เอเชีย แต่ถ้าเกิดว่าอินโดนีเซียแพ้ อินโดนีเซีย ก็จะตกรอบไปไปชิงที่สามเอาในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย แต่ว่า ในส่วนของตั๋วปารีสนะครับ อินโดนีเซียจะได้ไปแข่งขันในรอบเพย์ออฟ และสำหรับในรอบรองชนะเลิศนะคุณผู้ชม ซึ่งมีอีกคู่หนึ่งที่จะต้องจับตาดูระหว่างคู่อุซเบกิสถานกับซาอุดิอาระเบีย ทีมชาติไหนชนะเจออินโดนีเซีย เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ย เข้ารอบรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นโปรแกรมการแข่งขัน ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านเวียดนามกับอิรักนะครับ ซึ่งก็มาให้กำลังใจเวียดนามกันคุณผู้ชม ทีนี้ ในส่วนของทางด้านโซนอินโดนีเซียนะครับ แฟนบอลเขาเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าคอมเมนต์ถล่มทลาย เพราะว่าแบบอือหืออินโดนีเซียสุดยอดนะฮะ ก็คือบางคนเนี่ยมองถึงแชมป์ เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ บางคนนะก็มองถึงขั้นว่าแบบจะไปปารีสแล้วนะครับ ใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์ซูฮกมากมายครับ จากทางด้านชาติอาเซียนของเรา อย่างเช่นคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าภูมิใจขอบคุณพระเจ้านะครับ อินโดนีเซียแกร่งมากๆ อินซีเหล็กสุดยอดมากๆนะครับ บางคนบอกว่าประวัติศาสตร์รอบรองชนะเลิศเอเชียน ยู ยี่สิบสาม ของอินโดนีเซียต้องขอบคุณนักเตะทุกคนนะครับ จาก การูด้าว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็บางคนบอกว่าสไปเดอร์แมนแห่งอินโดนีเซียเออร์นิงอารินะครับผู้รักษาประตูของเขานั่นเอง แล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าผู้รักษาประตูดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ Congratulations อินโดนีเซียนะครับจากหลายเชื้อชาติที่แสดงความยินดีกับทางด้านอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม คุณผู้ชม ก็ขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียด้วยนะครับ บางคนบอกว่าฉันจะจดจำแมตช์แห่งชัยชนะนี้เอาไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์เขาว่าอย่างนั้นนะครับ บางคนบอกว่าประทับใจอินโดนีเซียผ่านเข้ารอบได้สุดยอดมากๆนะ ขอให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าฉันยินดี และฉันยินดีที่จะนอนดึกเพื่อดูอินโดนีเซียในการแข่งขันนะครับ ซึ่งนะครับ คอมเมนต์ของหลายเชื้อชาตินะฮะ ต่างก็ซูฮกอินโดนีเซียกันไปตามๆกันคุณผู้ชม อย่างคอมเมนต์นี้นะครับก็จากทางโซนเวียดนามเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถทำได้ ขอให้เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ไปให้โอลิมปิกให้ได้นะครับโอลิมปิกเนี่ยอยู่ไกลไม่เกินเอื้อม ซึ่งอินโดนีเซียเล่นได้ดีมากๆเลย คอมเมนต์นี้นะครับจากฟิลิปปินส์บอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยนะครับสุดยอดยินดีด้วยสมควรได้รับชัยชนะ แมตช์สุดวิเศษนะครับซึ่งไม่มีใครหรอกที่อยากจะแพ้ทั้งเกาหลีแล้วก็อินโดนีเซีย แต่ว่าอินโดนีเซียทำได้ และนะครับฟิลิปปินส์เขาก็บอกว่าหวังว่าเวียดนามเนี่ยจะก้าวหน้าเช่นกันกับอินโดนีเซียอ่าเขาก็ให้กำลังใจนะครับเป็นชาติอาเซียนของเรานะ ทีนี้คุณผู้ชม ก็จะมีคอมเมนต์นะครับจากคนกัมพูชาก็มีนะนะครับ หลายๆคนเลยนะครับเขามาคอมเมนต์นะครับ congratulation นะครับซูฮกอินโดนีเซีย ซึ่งมันแปลกนะ อินโดนีเซียชนะเนี่ยนะครับ แฟนบอลกัมพูชาเนี่ยชอบไปคอมเมนต์แบบซูฮกยินดีด้วยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ว่าถ้าเป็นทีมชาติไทยเนี่ยนะครับไม่ค่อยมายกยอปอปั้น หรือว่ามาซูฮกมายินดีด้วยสักเท่าไหร่เลยนะสำหรับทางโซนกัมพูชานะก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ อาจจะมีประเด็นเรื่องของการ มีการโต้แย้งกันนะครับ มีการดราม่ากันเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นเรื่องของการเคลมนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นนะครับในส่วนของการแข่งขันของอินโดนีเซียนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งอินโดนีเซียสุดยอดมากๆนะครับ จับตามองคุณผู้ชมว่าอินโดนีเซียนะครับจะไปได้ถึงการแข่งขันโอลิมปิกเลยหรือไม่นะครับ แล้วก็ในรอบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยรอบรองเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเอาชนะ คู่ระหว่างอุซเบย์หรือว่าซาอุได้ไหม แล้วก็ไปสู่รอบชิงได้ไหมนะครับ ก็ไม่แน่คุณผู้ชม เพราะว่าฟุตบอลอินโดนีเซียตอนนี้ค่อนข้างร้อนแรงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่ง น่าดู น่าจับตามองมากๆเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลวอลเลย์บอลและกีฬา สวัสดีครับ